บทที่หกบทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตตะโขภควาปัจจวัคคียาภิกขูอมันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกาสุกามะสุขัลลิกายุโยโคหีโนคัมโม โปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตะ กิละมะถานุโยโค ทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัม มะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสา ภิกขเวมิชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขะทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขา นราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายะ สุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัปปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะ ละภาติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิลาคะหะ คะสหคตาตัตตะตัตตาพินันทินีเสยถีถัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรโทอริยสัจจังโย ตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสะวิลาคะนิโรโทจาโค ปฏิสักปฏินิสักโคมุตติ อนาลโยอิทังโขปนะภิกขโวภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโก อุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโก อุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุสโตสุอริยสัจเจสุเอวเอวันติปริวัฏถังวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสลัมมะเกสัสสมณรามะนิชาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทธาพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุสโตสุอริยสัจเจสุเอวันปริวัฏถังวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาสมาละเกสลัมมะเกสัสสมณรามะนิชาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตมินจะปะนะเวยากะละนัสมิงพัญญมาเนอายัตมะโตโกณฑัญญัสสะวิระชังวิ วีตะมะลัง ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภคว ตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสัมมเนนะนะนวารามา รามะเนนวาเทเวนวามาเลนวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัตมินติกุมภานังเทวนังสัทธังสุตวา จตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสาเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตาเทวานัง สัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนางเทวานังสัทธังสุตวาปรานิมมิตวสวัตถีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรานิมมิตวสาวัตตีนางเทวะเทวาสัทธังสุตวาลัมมายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอป วัตติยังสมเนนะวาเลวามะเนเลนะวาเทเวนะวาลัมมาเลนะวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัตมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะลัมมะโลกาสัทโธ อภุคัตคัจฉิอายัญจะทะ สาสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาสิเนอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายัตมะโตโกนทัญญสะอายันโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ